เปิดขึ้นดูบ่ได้เหลือหยังเลยว่าบัดนี้เออพี่น้องไปแปลคักแปลแน่
<laughs>
แปลคักแปลแน่เลยสั่งคนปกติบัดนี้เนาะ
โดยแบบ
แบบเวลเจ้าเจ้าในกระโตเจ้าเจ้าบ่รู้สึกเลยบ่ว่ามีน้ำมันหยังตอนนี้
บ่รู้สึก
เบิดเลย
โดยแต่แต่เวลาเรานอนน่ะมันเห็นอยู่บ่มันเป็ดลงเด้
เอ
ลำขา
อเป็นทางทาง
มันก็ยัง
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อบ่จะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวกื่มใจสว่างคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวกื่มกะอ่าสิพาพี่น้องมาอัปเดตอาการสาวบัวเนาะพี่น้องพอดีเพิ่นกำลังสิไปหาหมอเพิ่นก็เลยมาแวะสาวกื่มก่อนเพิ่นกะอ่าหลังจากที่สาวกื่มอัปเดตอาทิตย์ที่แล้วเนาะก็มี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังแรงใจหลายเนาะบ่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีผู้สนับสนุนแล้วก็อ่า เอฟ ซี ผู้ให้คำติดตามแล้วก็ให้คำติชมการกินอาหารการดูแลตัวเองก็สาวกื่มขอบบุญขอบคุณขอบใจแทนสาวบัวเนาะขอบคุณหลายๆที่ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังแรงใจแล้วก็แนะนำสาวบัวตลอดมาบ่ป้าบ่ถิ่มกันเนาะกำลังใจก็คือสิ่งที่สำคัญเนาะพี่น้องเนาะจังไงก็ฝากติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เช่นเก่าเช่นเคยด้วยพี่น้องถึงสาวกื่มสิบ่ได้ไปถ่ายคลิปดุกะคิดฮอด เอฟ ซี ทุกคนเนาะแล้วก็พยายามคันได้ถ่ายคลิปก็อัปเดตลงเรื่อยๆเนาะ เอฟ ซี เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะปะพอหลายพอสมควรแล้วเดี๋ยวไปหาสาวบัวกันเลยทุกคนปะเพิ่นมาพี่น้องย่างเข้ามาในห้างเจ้ากึ่มเอาน้ำมันมาฝากมื้อนี้ป้ามาอ่าง
โดย
เอฟ ซี น้ำมันยังอันนี้
ก็ไม่ไล่
ให้ไปหา
โดย แม่ไปหาเมื่อวาน
อืมเดี๋ยวหลายเนาะ
โดย
อืมซื้อกันหลายเติบได้พี่น้องไอ้สำนีค่ะขอบใจขอบใจ
โดย
โอ้คนเอามาฝากสกกึ่มพี่น้องน้ำไม่ต้มสิไปหาหมอมันบ่นี่
แม่น
อืมเป็นไงอาทิตย์ที่ผ่านมาบ่ได้เมื่อยบ่ได้ล้าห่างกายปกติเบิด
โดย
เออ
ปกติหมด
เมื่อนั้นเอื้อยหักโทรมาหลินอยู่สารวันที่เฮาไปกินข้าวเพื่อนเรานะ
โดย
เพิ่นก็ว่าเออโทรมาถามว่าเห็นดีใจเห็นสะบัวอันท้องแวบเลยดีใจน้ำดีใจน้ำเพิ่นว่า
โดย
อืมเพิ่นว่าเพิ่นไปเรียกนอกเพิ่นก็เลยบ่ได้โทรมาหลินน้ำเจ้านะเพิ่นเป็นจังได๋ซะเพิ่นโทรมาหลินอยู่บ่หรือบ่ได้โทร
ปัญหาก็สิโทรมาหลังจากนั้นเพิ่นก็โทรมาถามว่าข้อยก็ดีใจนำเห็นอาการเจ้าดีขึ้นแล้วอะ
อื มแม่นเพราะว่าไอ้เราอันเราก็โทรมาหาข่อยอันแล้วถามเห็นข่าวๆเจ้านะเห็นแบบเออนางบัวดีขึ้นหลายเราก็ดีใจเราอะ
โดย
เมื่อนี้สิไปฟอกไตเนาะ
แม่น
ครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็บัว
มื้อนี้ครั้งที่แปด
ครั้งที่แปดแล้วบ่
โดย
อ่าพอเมื่อวานเนี่ยอันมีพยาบาลแชทมาหาข่อยว่าสบายดีเพิ่นว่าสาวบัวสิได้มาฟอกไตอยู่บ่เพิ่นว่าท่านนี้ก็เลยว่าเออแชทถามมันเอื้อยก่อนเด้อว่าแชทไปแล้วเพิ่นก็เอื้อยเอื้อยสลาก็เลยว่าไปโลดเพิ่นว่านะเงินเอื้อย
โดย
เงินได้หักเพิ่นนั่นแหละแต่เพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นสิซอยไผเพิ่นก็เพิ่นก็ซอยนะแบบเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิเอื้อยสลาซอยไผเพิ่นก็ให้ซอยไปโลดเพิ่นบ่ได้ว่าแนวใดดอก
โดย
อัน ผัวบ่ได้ไปนำบ่มื้อนี้
บ่มื้อนี้ผัวน่ะให้พ่อไปแทนเพราะว่า มีคนจ้างลกกาดำนาเพิ่นก็เลยไปลกก่อนเพราะว่าพอได้เงินซื้อได้กินให้เมียเพิ่นว่า
เขาจ้างมื้อเท่าใด
มื้อมื้อมื้อละแสนห้าคันดำ
ดำนาฮะ
โดย
อ๋อพี่น้อง แสนหาตีเป็นตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบสองร้อยเนาะ
โดย
สองร้อยบาท ฮักไปดำได้จักมื้อแล้ว
หาก็ไปมื้อเมื่อวานนี่ พอได้ซื้อแนวกิน
อ
เพราะว่าหากเขาน้อยืก็หากะสิแล้วดำนาได้แล้วมื้อวันพฤหัสน่ะ
ม อืมฮัก
แล้วแล้วก็ฮุบเข้านอนบ้านแต่มื้อนั้นโลด
แล้วดำนาวันประหัส
โดย เพิ่นก็ไปรับจ้างเมื่อวานนี้เพิ่นก็พอได้ให้มาซื้อกับข้าวเพิ่นว่า
อ
บ่มีแนวกินื
ม
เพราะเรากินแนวอื่นมันก็กินบ่ได้เนาะเราต้องซื้อเนาะ
อืม
เพิ่นก็เลยว่าบ่ไปบ่ได้แล้วมื้อนี้ไปก่อนมื้อนี้ว่าอีกมื้ออื่นมื้อเพิ่นก็สิบ่มีแนวกินอีกว่าซั่นนะ
อืม
เพอเพิ่นจ้างแบบว่าเราอยู่เฮิงบัด ย้านว่ามันหมดเพิ่นแล้วเนาะ
อืม
ย้านเพิ่นแล้วนะย้านเพิ่นบ่จ้างก็เลยให้เพิ่นไปเพิ่นก็เลยให้พ่อไปแทนมื้อนี้
คนกำลังเริ่มดำนาบ่เนี่ย
เพิ่นสิแล้วได้ใด คนกำลังสิแล้วบางคนก็แล้วแล้วก็มี
อืม
ข้าวเขียวบ่แล้ว
ข้อยก็บ่ได้สู่เขามาบ้านกุ้งหอยปูปลาหลายอยู่บ่บ้านเฮา
หลายก็มันยังบ่ฮอดยามมันหั้นนะ ประมาณเดือนเก้าเดือนสิบปลานะคะเราสิมี
แบบช่วงนี้กินหยังไปเจ้าน่ะกิน กบกินเขียด
กบเขียดก็บ่มี <laughs> กบเขียดก็บ่มีเพราะว่าเวลาไปหาการมันก็บ่ได้นะบ่รู้ว่าสิกินหยังมีแต่กินแต่ปลานิลหั้นแหละกับไข่อยู่เทื่อ
อืม
อันหมอเพิ่นก็บอกว่าชิ้นหมูยังกินได้อยู่แต่ก็บ่บ่ให้กินเรื่อยหั้นนะเปลี่ยนอาหารเล็กน้อยเพิ่นว่ากินได้อยู่กบเขียดจะกินได้
อื ม อืม
ปลาอะไรกินได้ทุกชนิดเพิ่นว่ามันบ่มีได้กินแต่ปลานิลได้อยู่ตลาด
อืม
ปลาดุกปลาคอปลาปลาธรรมชาติมันก็บ่มีเนาะ
อืม
เดือนเก้าเดือนสิบปลาดองตอนดองดีน่ะสิมีอยู่
อืม
เราไปซื้ออันนั้นเพิ่นเวลาเพิ่นไล่เราก็ซื้อเอาได้อยู่
เออ ก็กินตามธรรมชาติเนาะ
โดย
เออแบบลักษณะว่า สิไปกินตามใจปากหลายก็บ่ได้มันอย่ามันผิดกับพยานเฮาเด้
แม่น เรากินกินแต่ที่เราสิกินได้หั้นนะแล้วเรากินบ่ได้เราก็บ่กิน
อา
เพราะว่าเราได้มาส่ำนี้แล้วเราก็ดีใจแบบว่าเราสิกินหยังเราก็คิดแค่ว่า คันมันมันมันคันมันผิดขึ้นมาแล้วอะเราสิมีโอกาสอีกหรือบ่หั้นนะเราก็เลยบ่กิน
อืม อืมๆ
บ่กินก็บ่ตายดอกว่ะอยู่ซี้แหล้วว่ะ
อืมแม่นแม่นมันก็ดีที่เฮ็ดงานได้อยู่บ่
โดย เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเวียกเพราะว่าเราเราต้องใช้แรงเราต้องคลึงเด้
เออครึ่งแล้วมันเครื่องกับ
แม่น
มันเครื่องกับเข็ม
เวลาเวลาเราคลึงนะเราเราคลึงแขนเราน่ะเวลาเราคลึงแต่อันท่ออันนี้มันสิ มันสิอันเจ็บมันน่ะ
อืมเจ็บเจ็บท้อเขาเจ้าอันฟังอัน
โดย
ที่ว่าฟอกไตเนาะ
โดย คันว่าเฮ็ดหนักนะเฮ็ดบ่ได้คันถ้าเฮ็ดเด็กน้อยน้ำมือน้ำซานปัดกวาดคือจะว่าน่ะก็ได้อยู่
อืม อืม
เฮ็ดนึ่งข้าวนึ่งน้ำก็คันว่าเต็มหวดก็บ่ได้อีกได้เต็มหวดกะ
เป็นหยัง
เอาเวลาเฮาจมนะ
จมบ่ได้
แม่นเวลามันหนักๆเวลามันร้อนนะช่วยนะเฮาต้องครึ่งเด้
อ๋อ อืม
ครึ่งจม คันสิบ่ครึ่งแบบเฮามันมันร้อนเนาะเฮายามมันหลุดมือเนาะ
อืม
เฮาช่วยบ่ได้คันเต็มหวด คันว่าน้อยได้อยู่
แม่นอยู่ มันก็สิประมาณนั้นเนาะแบบ
โดย
เฮ็ดไปเรื่อยๆ ก็ดูแลตัวเองรักษาตัวเองและได้มาส่ำนี้ก็เพิ่นก็
โดย
สว่าเพิ่นก็ต่อชีวิตให้เราได้อยู่ไปก็ถือว่าดีแล้วเนาะมันก็
โดย
ถ้า
<coughs> ก็น้อยก็ เห็นสุขภาพตัวเองเป็นแบบที่ข้าน้อยก็มีความหวังนะ มีความหวังว่า
อืม
สักมื้อต้องหายเป็นปกตินะข้าน้อยว่า
อืมอืมอืม
เพราะว่ามันก็ท้องเฮาก็แวบไปเนาะ เพราะว่าเฮาไปฟอกไปฟอก แบบว่ามีผู้ใหญ่ใจดีส่งเงินมาให้ก็ไปฟอก เฮาก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นเนาะเฮาก็มีความหวังเนาะ
อืม
บ่ได้คิดหยังหลายเด้เฮาแบบว่าท้องเฮาก็
ท้องแวบคักเลยแม่นบ่บัดนี้บ่ได้เหลือหยังเลย
โดย
เปิดขึ้นดู บ่ได้เหลือหยังเลยบ่บัดนี้เออพี่น้องไปแปลคักแปลแน่
<laughs>
แปลคักแปลแน่เลยสั่งคนปกติบัดนี้เนาะ
โดยแบบ
แบบเวเจ้าเจ้าในกระโตเจ้าเจ้าบ่รู้สึกเลยบ่ว่ามีน้ำมันหยังตอนนี้
บ่รู้สึก
เบิดเลย
โดยแต่แต่เวลาเฮานอนน่ะมันเห็นอยู่ว่ามันเป็ดลงเด้
เออเป็นทางข้าง
น้ำขา มันก็ยังอยู่แต่ว่ามันยังบ่หลายโดย
น้อยหนึ่ง น้ำค่ะอ๋อ
ยังบ่หลายเวลาเฮานอนน่ะเฮารู้สึกอยู่แบบมันเป็ดลงทางข้างอะนะ
อืมอืม
มันก็สิบ่หลายหรอก
อืม อืมก็ดีแล้วมันก็อยู่สบายเห็นไหมใครว่า
โดย
เพิ่นก็โอ้ยขนาดคนคนหลายคนได้เป็นไตอยู่บ้านก็เพิ่นก็บ่รอดเนาะแต่ละคนก็เสียเพราะว่าบ่มีเงินไปฟอกไปหาหมอก็คือฮู้แหละแบบ
โดย
ถือว่าเจ้าถือว่าโชคดีแหละที่ว่าเอื้อยสาลามาซอยก็มึงจะโอ้ อธิษฐานเพื่อเพิ่นหลายๆเนาะให้พระเจ้าอวยพรเพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงน่ะเฮ็ดหยังก็ให้เพิ่นประสบความสำเร็จราบรื่นเนาะกับ
โดย
ผู้ใหญ่ใจดีเอื้อยฮักเพิ่นก็ดีเนาะทุกผู้ทุกคนนั่นแหละที่เขามาช่วยเหลือนะ
โดย
ก็ดีใจนำอันนี้ก็ได้เป็นสะพานบุญก็ดีใจกับ อิ่มใจอิ่มบุญเนาะพี่น้องแบบ คนเฮาก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นำกันก็ ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอีกอีกแบบหนึ่งที่ว่าช่วยเหลือคนต่อชีวิตคนบางคนไปกับเขามาคอมเมนต์โอ้ซอกึมว่ะช่วยเหลือคนน่ะนะต่อชีวิตคนได้บุญหลายก็สาธุขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ที่เขามาเม่นให้กำลังใจแล้วก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนได้บุญกุศลร่วมกันเนาะทุกคนก็ได้ สาวกึมก็บ่มีหยังสิอ่า ตอบตอบแทน เอฟ ซี นั่นแหละในการเข้ามาให้กำลังใจก็ได้แต่บอกว่าขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน สาวบัวก็เช่นกันเนาะสาวบัวเนาะ
โดย
แล้วก็มื้อนี้ก็เดี๋ยวเอ่อสิเอาเงินค่าอัน ค่ารถให้เพิ่น สามแสน มันเหลือกะซื้อกินซื้อยาค่ะแหละไปรถคันเก่าบ่
โดย แม่นคันเก่าอีกอีกแค่เราก็มาเลย
โทรแล้วโทรแล้วบ่
โดยโทษ
เอาเงินให้ก่อน เขาบอกว่าอยู่นี่
เพราะว่าแต่ก่อนเฮาบอกว่ามาถ่ายอยู่นี่ตลอดนะนะแต่เมื่อเมื่อคืนนี่เพิ่นโทรมาอยู่แบบมื้อนี้จะได้ไปอยู่บ่เพิ่นว่า
อืม
ไปอยู่ว่าคิวคิวเช้าบ่ซ้ำเก่าเออซ้ำเก่าเจ้าบ่ถ่ารถว่าซั่น
ซ้ำเก่าก็พะเฒ่านะฮะ
แม่น
ซ้ำเก่าก็พะเฒ่าที่ว่าอัน อยู่อันนะเนาะอยู่อัน เซโนนี่เนาะ
โดย
รับไปในพะเฒ่านะเราใครเนี่ยแหละ
เราก็ ได้สิว่าไข้บ่ไข้เฮาก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าเราย่างบ่ได้เราเฒ่าแล้วย่างบ่ได้แล้วก็ตาเราก็บ่เห็นหุ่ง
อื ม ซึ่งเป็นลายโลกเนาะ
เราเราเรามีแต่นอนเฮาก็บ่ฮู้ว่าเราดีหรือบ่ดีเฮาก็บ่ฮู้นะแบบว่าเรามีแต่นอนไปมาก็นอนมาแบบขึ้นไปก็นั่งรถเข็นขึ้นนี่นะ เฮาก็เบิ่งบ่ออก
อืม อืมอืมมันนี่ก็
ได้ยินเมียเราบอกว่ายังตับอย่างเดียวที่ว่าดีว่ะ
อื
ในร่างกายเรานะ
ม ถ้าบ่มีเงินคือสิไปแน่นอนหรอกกันเนาะ
โดย
โอเคอะอ่าเงินก็เป็นเงินเอื้อยซาร่าเด้อเพิ่น
โดย
ฝากมาเก่าอะไรค่ารถค่า เดินทางแล้วก็ขอ เอาเงินนี่ให้แล้วก็ขอบคุญขอบคุณเพิ่นเอา
โดยทุกสิ่งทุกอย่างก็เอาจากแม่สลาแหละเนาะว่าขนาดบ่มีเลย
อืม อวยพรให้เพิ่นโลด
เลย ข้าน้อยก็ขอขอบคุญขอบคุณทางแม่สลาเนาะแล้วก็เอื้อยฮักของเพิ่นหมู่ของเพิ่นทุกคนแล้วก็น้อง น้องทั้งสามมาแต่ข้าน้อยก็ ท่องไล่บ่ได้เลยนะข้าน้อยลืมชื่อเนาะน้องหยังก็บ่ฮู้กันชื่อได้แต่ว่าน้อง
ลูกสาวเอื้อยซาร่าอะไรจักชื่อหยังน้องหยังเจ้าแค่บอกกับเพิ่น
เลย เลยชื่อได้แต่น้องอันลูกสาวของแม่สลาเนาะแต่ว่า ชื่อน่ะข้าน้อยก็มันจำบ่ค่อยได้เนาะเพราะว่ามัน เป็นมันชื่อของ ที่อเมริกาเนาะมันเว้ามันมันมันเว้ายากขนาดข้าน้อยก็ได้ชื่อบ่ได้บ่คืออยู่ประเทศเฮาเนาะเว้าง่ายแบบว่าชื่อง่ายนะข้าน้อยก็ขอโทษขออภัยเนาะ ข้าน้อยก็ ขอขอบคุณขอบคุณทุกคนเนาะที่ได้ มีใจเมตตาเข้ามาช่วยเหลือข้าน้อย ต่อลมหายใจให้ข้าน้อยได้มีชีวิตอยู่กับครอบครัวของข้าน้อย ข้าน้อยก็รู้สึกดีใจหลายแล้วก็ มีความหวังว่า ข้าน้อยต้องหายดีเป็นปกตินะ แม้นว่าทุกคนสิว่าว่าโรคนี้มันรักษาบ่หายแต่ข้าน้อยก็ มีความหวังมีความหวังว่ามันสิหายเพราะว่า ข้าน้อยก็ได้รับการรักษาจาก ทางแม่ซาร่าเนาะและเอื้อยฮักของเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ข้าน้อยขอบคุณขอบคุณและขอให้ ขอขอบคุณขอบคุณและขอ ให้แม่ทั้งสามแม่แม็กกี้แม่ซาร่าแล้วก็ เอื้อยฮักของเพิ่นให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิมีเนาะให้เพิ่นประสบความสำเร็จกับหน้าที่การงานที่เพิ่นเฮ็ดเป็นทำอยู่ก็ขอให้เพิ่นได้สมหวัง แม่เมื่อกี้อยากได้ลูกชายก็ขอพระเจ้าประทานลูกชายให้เพิ่นให้เพิ่นสมหวัง ขอพระเจ้าอวยพร ให้เพิ่นมีร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อแม่เอ้ยที่ได้ช่วยเขาหน่อยเข้ามาเขาหน่อยก็บ่มีหยังที่ตอบบุญแทนคุณแม่มีแต่คำขอบคุณได้อวยพรแม่เท่านั้นแหละเขาหน่อยก็ทุกข์ยากเนาะ ทุกข์ยากเท่าไหร่ก็แห้งซ้ำแม่เอ้ยถ้าจักแห้งตายซ้ำ รถไถก็เอาไปไถหน้าก็ มือเดียวก็ไถห้าเดียวก็บ่ได้เอาตาย แกไม่เฮือน บัดเมื่อวานนี้เขาน้อยว่าสิมาอั่น ผัวเขาน้อยว่าสิมาชื่อชินโม ขี่อันขี่รถจักรมาตายซ้ำอยู่ข้างทางพนมาซ้ำเอาไว้เฮือนตอนนี้ก็เอารถไถยืมรถไถเพิ่นมาเขาน้อยก็ทุกข์ยากใส่ให้ยากเขาน้อยว่า แต่ เขาน้อยก็ยังโชคดีแต่ว่าเขาน้อยได้รับการรักษาจากทางเมทลาเนาะคันบ่มีเมทลาก็ คือสิตายแล้วแหละเพราะว่าเขาน้อยก็ทุกข์ยากเลยไม่แต่เงินเติมไปมาในรถเขาน้อยยังบ่มี ขอบคุณแม่หลายๆเด้อขอพระเจ้าอวยพร
โอเค คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะสาวบัวเนาะ
โดย
สาวกึมก็ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังแรงใจตลอดมาแล้วก็ บ่ได้อ่า บ่ได้ถ่ายคลิปก็คิดฮอดทุกคนเด้อคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ทุกคนเลยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่สาวกึมกับสาวบัวก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปก่อนพบกันคลิปหน้าสบายดีสาวบัว
สบายดี